สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ episode เก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ารวมอีก หนึ่ง episode ก็เป็น สิบ ตอน ก็จะเป็น trade setup เบื้องต้น สำหรับผู้ที่จะใช้ Technical Analysis ในการ ดูเรื่องของราคาสินทรัพย์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น เรียกว่าเป็น trade setup กลางๆที่ เรื่องของพฤติกรรมการขึ้นลงระหว่างราคากับโมเมนตัมมันจะเป็นยังไงประมาณอย่างนี้ จริงๆ Trade Setup มันก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ แต่ผมจะเอาที่มันเป็น ตรงกลางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในใน Trade Setup เกี่ยวกับการ run trend มาให้นะครับ แล้วท่านก็เอาไป ดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเองตาม ไลฟ์สไตล์ที่ท่านมี วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เรียกว่า ATR นี่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ว่ามันคืออะไรแล้วก็ทำไมเราเลือกใช้ตัว ATR ตัวนี้เข้ามาอยู่ใน Trade Setup ครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับผู้ที่ยังดูไม่ครบนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดู episode หนึ่งถึงแปดได้ ผมจัดไว้ เป็นระเบียบแล้วที่ เอ บี แอล research ดอท คอม นะครับ แล้วก็ท่านก็เข้าไปที่ตัว Free Class ก็จะมีอยู่ ส่วนการจัดเก็บก็จะจัดเก็บไว้ในวิดีโอใน Facebook นะครับ อย่างที่เห็น วัตถุประสงค์ของวิดีโอนะครับ ก็คือ แต่ละคนเนี่ยมีเวลาทำการบ้านต่างกันอยู่แล้ว มีเวลาศึกษาต่างกัน มีเวลาดูจอต่างกัน ถ้าจะดูนะครับ ดังนั้นเลยเป็นที่มาของระบบเทรดที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนอ่ะมันก็จะต่างกันด้วย เหตุผลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ในการเทรดหุ้นน่ะมันก็จะต่างกัน ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยมันจะเป็นการเอา trade setup กลางๆมาให้ว่าเออแนวทางของการ มีองค์ความรู้มีแนวคิดในการสร้างแนวคิดการเทรดขึ้นมามันเป็นยังไง ดังนั้นข้อแรกลองดูเผื่อจะใช้เป็นเครื่องมือหลักเครื่องมือเสริมของระบบท่านได้ หรือว่าบางทีอาจจะไม่เหมาะกับระบบท่านเลยก็ได้สำหรับตอนนี้ ถ้าตอนนี้ไม่เหมาะก็วิดีโอหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะทำมาเรื่อยๆนะครับ ก็รอดูกันต่อไป อีกอันนึงก็คือ เป็นวิดีโอเกร็ดเสริมเครื่องมือนะครับ ให้กับนักเรียนสถาบัน ABL Research ตรงนี้ ซึ่งเราเปิดมา สิบ ปีแล้วครับ เป็นเกี่ยวกับการ มีแนวคิดเรื่องการเทรดนะครับ แล้วก็มีคลาสออนไลน์ เมื่อก่อนเป็น onsite แต่ตอนนี้เราย้ายมาเป็น online community แล้วครับ ก็จะมีคลาสปูพื้นฐาน แล้วก็คลาส มือโปรที่เรียกว่า Stream Trend and Sentiment Following ก็ยังไงก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจนี้หรือว่า inbox มาได้ครับ ผม Supapong นะครับ ก็เป็นเทรดเดอร์นักพัฒนาระบบเทรด เป็นนักเขียน สาม เล่มนะครับ ของ ซี เอส สอง เล่ม แล้วก็ของ Investing Invader หนึ่ง เล่ม แล้วก็เป็น Educator ให้หน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชน เกี่ยวกับเรื่องการเทรดหุ้นสาย Technical Analysis แล้วก็ ถ้าเป็น Facebook Live Media ก็ไปตามรายการต่างๆ อย่างอย่างที่ท่านเห็นนะครับ คำคำเตือนคำชี้แจงก็คือการตัดสินใจลงทุนเป็นความรับผิดชอบของผู้ชม แล้วก็วิดีโอนี้จะทำเพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่มีการชี้นำราคาใดๆครับ แล้วก็ไม่ผมไม่รับลงทุนไม่รับเทรดไม่อะไรเลยนะครับ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ท่านจะไปฝากเงินเทรดหุ้นไทยที่เฟคคริปโต กับโบรกเกอร์ หรือจะฝากเงินเข้ากองทุนสัญชาติไทย กองทุนใดแนะนำท่านเข้าไปที่ เอส อี ซี Check First แล้วก็ พิมพ์ชื่อนามสกุลหรือว่าบริษัทผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปใน เว็บไซต์ของกลตนะครับ อ่าเราอยู่ตรงไหนของ Trend and Momentum Blueprint บท ATR อยู่หมดเลยทุกอัน นี่นะครับ เพราะ ATR เขาจะบอกว่า เราจะมีโอกาสเจอ แท่งเทียนเขียวใหญ่ เราจะมีโอกาสเจอแท่งเทียน แดงใหญ่ ที่มันลงมาต่อเนื่องกันไหม แบบนี้ เราเรียกว่าเป็น เป็นเขตกระสุนจริงแล้วกันแบบเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่เราพูดว่าหุ้นตัวนี้เข้าสู่เขตกระสุนจริงแล้วนะ ก็คือเป็นหุ้นที่ ATR มันขึ้นอยู่เหนือค่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ในตัวเขานั่นเอง อ่าเดี๋ยวผมย้ำนะครับว่า ATR มันไม่ได้เกี่ยวว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่มันจะบอกได้ว่าโอกาสที่จะเจอแท่งเทียนยาว เป็นแท่งเทียนเขียว แท่งเทียนยาวที่เป็นแท่งเทียนสีแดงอ่ะมันจะเป็นยังไง ATR สูตรคำนวณมันก็มีนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถไปไปดูได้ ภาษาไทยก็ก็มีในบางเว็บไซต์นะครับ ก็คือเขาจะเริ่มจากเลือกมาก่อน สาม กรณีนี้ แล้วก็เอามาเข้าสูตรนะครับ ดังนั้นหุ้นที่มันขึ้นอ่ะ ATR มันก็ขึ้น เอ่อ ขึ้นแรงอ่ะ หุ้นที่มันขึ้นแรงอ่ะ ATR มันก็ขึ้นแรง หุ้นที่ขึ้น ขึ้นเหมือนกันแต่ขึ้นไม่เหวี่ยงอ่ะ ATR มันก็นิ่งๆก็มี อย่างเงี้ย ดังนั้นไม่เกี่ยวว่า ATR จะขึ้นหรือจะลงนะครับ มันเป็นเรื่องของความยาวของแท่งเทียนมากกว่าที่มีโอกาสจะเกิด ATR อ่า หุ้นลงแรง หุ้นลงแรง มีแท่งเทียนแดงเยอะๆ ใหญ่ๆ อย่างเงี้ย ATR มันจะขึ้น หุ้นค่อยๆลง แบบเลือดค่อยๆหมดตัวไปเรื่อยๆ ATR นิ่งก็มี ดังนั้นไม่เกี่ยวนะครับว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ มันเป็นเรื่องของการมีโอกาสเจอแท่งเทียนใหญ่ๆในจังหวะนั้น เอ่อ มีเป็นตัวให้เห็นชัดเจนไหม ผมเขียนโค้ดขึ้นมาว่า ตรงเนี้ยเป็นความสูงของแท่งเทียนหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าวันนั้นอะไฮจากไฮลงมาโลมันห่างกันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยพอทำแบบเนี้ยมันจะดูง่ายขึ้น โค้ดตัวนี้ผมก็เขียนขึ้นมาเองนะครับ เนี่ยมันจะทำให้ให้ดูง่ายขึ้นเวลาเราใช้อธิบาย ATR ตรงนี้เป็น ATR แล้วก็อันนี้คือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ของ ATR ครับโปรแกรมนี้ชื่อ AmiBroker นะครับ มันจะทำเราสามารถเขียนโค้ดเข้าไปในโปรแกรมนี้ได้ แล้วก็คืออยากอยากจะรู้ข้อมูลอะไรขอให้มีหลัก แล้วก็มีองค์ความรู้ด้านการเขียนโค้ดอ่ะ มันก็สามารถจะแสดงผลข้อมูลนั้นออกมาได้ อ่าย้อนกลับมาอีกทีก็คือไอ้ตรงเนี้ยเส้นเนี้ยเป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ของ ATR เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันของ ATR ส่วนสีส้มเนี่ยก็คือ ATR ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าเมื่อไหร่ที่เป็นไงครับ ATR เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เขาอะโอกาสที่จะเจอแท่งเทียนใหญ่ๆ เป็นไงครับ ก็มีแบบเนี้ย อันเนี้ยเป็นโอกาสที่จะเจอแท่งเทียนเขียวใหญ่ ยิ่งถ้าเราใส่อิชิโมกุใส่อะไรใส่ trade setup ไป เราก็จะเห็นว่า อ๋อ มันเป็นขาขึ้นนี่หว่า แบบนี้ครับ อ่า มาตรงนี้ ATR เหนือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามัน ATR มันมันไม่ได้บอกว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือมันจะลง แต่มันจะบอกว่าโอกาสที่จะเจอ แท่งไม่เขียวก็แดงที่เป็นแท่งยาวใหญ่ให้ระวัง อันนี้เราเลยเรียกว่ามันเข้าสู่เขตกระสุนจริงนะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็เขตเขตกระสุนจริง นี่ครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เข้าสู่เขตกระสุนจริง ATR อยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วก็พอเราใส่อิชิมุกุอะไรมันก็น่าจะเป็นประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เราเจอ โอกาสที่จะเจออะไรครับ แท่งเทียน ที่เป็นแท่งเขียวยาวแบบเนี้ย แบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ATR เขาต่ำเป็นไงครับ ต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็คืออาจจะเจอแท่ง นิดๆหน่อยๆอ่ะแต่มันขึ้นมันลงเป็นเทรนไหมมี แต่มัน ไม่เจอแท่งแท่งยาว อ่าทีนี้ก็ ATR ก็ใส่ใน ในอ่าตัว eFin Stock Pickup ได้นะครับ ท่านก็ไปกดคำสั่ง ATR แล้วก็ใส่ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ แบบนี้ ท่านเห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย มันเป็นแท่งเทียนมันจะเล็ก แต่ถ้าเมื่อไหร่ ATR มันอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ในตัวเขา อันเนี้ยถึงบอกว่าเป็นเขตกระสุนจริง หรือว่าเนี่ยเป็นเขตซาดิสแล้วนะ เข้าสู่เขตซาดิสแล้วระวังนะ ระวังจะเจอแท่งเทียนไม่เขียวก็แดง ที่เป็นแท่งยาวๆ นี่ครับ จะขึ้นจะลงไม่เกี่ยวนะครับ แต่มีโอกาสจะเจอ แล้วถ้าเทรนด์มันเกิด อย่างเนี้ยท่านก็อย่างตอนเนี้ยก็เคาะซ้ำกำซัดเจอแท่งเทียนยาวแดง เพราะอะไร เพราะ ATR มันอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ของ ATR เดี๋ยวใส่ ใส่ ATR กับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ให้นะครับ จุด ATR นี่ จุด ATR แล้วก็ใส่ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ของ ATR ก็ นี่ add indicator แล้วก็ใส่ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เขาจะให้ สิบสี่ มานะครับ ก็เป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ โปรแกรมนี้ชื่อ eFin Stock Pickup ซึ่งท่านสามารถใช้ได้ฟรีนะครับ ส่วนมากโบรกเกอร์หลายโบรกเกอร์ เกือบจะทุกโบรกเกอร์ จะเอา eFin Stock Pickup มาให้ลูกค้าใช้อยู่แล้ว อ่าท่านเห็นนี่ไหมครับเขต เขตกระสุนจริงเนี่ยเนี่ยเจออย่างเงี้ยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเข้าไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็เขตกระสุนจริงเห็นไหมครับเนี่ย เมื่อไหร่ ATR ยืนเหนือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบในตัวเขา ไม่ไม่เขียวยาวก็แดงยาว ตัวนี้ก็ นี่นะครับ เห็นไหมครับเขตกระสุนจริงเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ดีหน่อยที่ มีโอกาสไปเจอ เอ่อแท่งเขียวยาวเพราะว่ามันอยู่เหนืออิชิโมกุอะไรก็ว่ากันไป อ่ะอันนี้ก็ ดูผ่าน เอมี่โบเกอร์ ซึ่ง อันเนี้ยจำได้ไหมครับอันนี้เป็นอิชิโมกุใน time frame ต่างๆใช่ไหมครับ ผมโค้ดให้ อิชิโมกุใน time frame quarter month week เอามายัดใส่ใน day มันก็จะทำให้เราเห็นว่า ทุกครั้งที่เมื่อไหร่มันมีช่องว่างระหว่างเมฆอ่ะ มันก็จะทำให้โอกาสหุ้นขึ้นหุ้นลงอ่ะมันมันไม่หนืดในนั้นมันก็จะ อ่าเรียกว่ามันจะไปแบบไม่มีอุปสรรคอะครับถ้าถ้าลงก็ดิ่งแบบไม่มีอุปสรรค อะไรมามามารับหุ้นเหมือนกัน เนี่ยไม่มีมือมาช่วยรับเลยแบบนี้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เขตกระสุนจริงเห็นไหมครับเนี่ยลงมาปั้ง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 ลงมาแบบเนี้ยก็น่ากลัว อันนี้ดีหน่อยอันนี้เขตกระสุนจริงของอะไรครับ กระสุนจริงของขาขึ้นอย่างเงี้ยโอกาสก็จะเจอ แท่งเทียนเขียวยาวก็มี อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์นะครับของเรื่องตัว ATR ก่อน ก่อนจะจบนะอ่าเราจำได้ไหมครับเรามีเครื่องมืออะไรบ้าง อ่านอกจาก ATR แล้วเรามี ไอ ที ซี พี ใช่ไหมครับ ไอ ที ซี พี ท่านก็กลับไปดูได้นะ ไอ ที ซี พี อ่ะมันเป็นตัวแทนของ ของระยะสั้น นี่นะครับ ไอ ที ซี พี อ่าเดี๋ยวผมพยายามจะใส่เขาเข้าไปในราคานะครับ ซึ่งปกติมันมันมันควรต้องใส่ได้อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยควรมันมันควรจะใส่ได้ แล้วมีอะไรอีกครับจำได้ไหมครับอ่าอิชิโมกุใช่ไหมครับ อิชิโมกุเป็นตัวแทนของ เทรนระยะกลางถึงยาว อ้าวมันดันไปโผล่ข้างล่าง ไม่ได้ไม่ได้ เอาออกก่อน เดี๋ยวแปลผิด อีก อิชิโมกุ ต้องไป overlay ที่ราคาครับ แบบนี้ แล้วเราใช้ เราใช้แค่ตัวเมฆ แต่ผมคิดว่าถ้าท่านติดตามมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึงแปดจะเข้าใจว่าทำไมผมใช้อะไรพวกนี้ แล้วก็ทีเนี้ยมีอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใช่ไหมครับ เราเอาไว้ดูพวก Divergence อ่า แค่เนี้ย แค่นี้ก็เป็นสี่เหตุผลแล้วนะ แล้วที่สำคัญสุดๆคือทำไมผมเลือก ATR เข้ามานะทำไมทำไมไม่เลือกตัวอื่นเข้ามา นั่นเพราะว่าในการทำระบบเทรดเนี่ย oscillator ที่เราใส่อ่ะ มันต้องไม่ควรจะไปด้วยกันนะครับ อ่า ผมเขียนครั้งที่สองนะครับ ไม่ควรจะไปด้วยกัน ถ้ามันไปด้วยกัน บางที เราจะคิดว่ามัน confirm กัน แต่จริงๆแล้ว เลือกเอาสักอันจะดีกว่านะครับ มันก็จะเป็นเรื่อง multi collinearity อะไรมันยาวครับ พูดแล้วยาว เอาเป็นว่า ตัวที่เราใช้อ่ะ Ichimoku ไอ ที ซี พี เอ็ม เอ ซี ดี ATR ถ้าเอามาหาค่าสหสัมพันธ์กันอ่ะ มันควรจะไม่ไปด้วยกันนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรียกว่า multi collinearity แล้วก็สูตรการคำนวณก็คนละโลกกันอยู่แล้ว ดังนั้นเครื่องมือหนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ไม่ใช่ราคา จริงๆ ถ้าเชิงลึกอ่ะ มันจะต้องเอามาหาค่าสหสัมพันธ์กันด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ควรไปด้วยกัน ถ้าคู่ไหนไปด้วยกัน อันนั้นอันตรายนะครับ ต้องเลือกเอาอันใดอันหนึ่ง อ่า ยังไงก็ฝากคลาสของ เอ บี แอล Research นะครับ อ่า from on-site สู่สู่ออนไลน์ community เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นมือใหม่ Technical แล้วก็มือโปรที่เรียกว่า stream นะครับ เราเปิดมา สิบ ปีแล้ว แล้วเราก็มี community อยู่อยู่ในนั้นตลอดนะครับ จาก จาก onsite สู่ออนไลน์เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าไม่ บางทีก็เกรงใจ ตามมาเรียนถึงเชียงใหม่กันนะครับ ค่ารถค่าลาที่พักอะไรอีก เอ่อเรียน ออนไลน์ไม่ต่างกัน และที่สำคัญคือสามารถกลับไปดูซ้ำได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นวิดีโอ แล้วเรามีอะไรเราก็คุยกันได้ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันตอนหน้า ตอนหน้าผมจะสรุปให้อีกทีนะครับว่า ว่าแต่ละเครื่องมืออ่ะมันใช้ตรงตรงไหน อีกหนึ่งปัญหาสำคัญของคนใช้ Technical Analysis คือไม่รู้ว่าเครื่องมือเนี้ย มันใช้กับสถานการณ์ไหน แต่ถ้าเรามี Price Momentum Blueprint เนี่ย เราจะเข้าใจแบบแตกฉานเลยว่า อ๋อ ตลาดมันเป็นจุดไหนแล้วเราควรจะใช้เครื่องมือไหนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันตอนหน้าครับ